สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับบ่าวยอสกลคนอากาศนะครับผม วันนี้เราจะทำกับข้าวเย็นกันนะครับผม เมนูวันนี้ก็คือว่า ผักบุ้งไฟแดงอบน้ำผึ้งนะครับผม
Okay.
เอลิกูแล้วทางนั้น
ยอด
อ่า
เตรียมถังดับเพลิงด้วย
แล้ว
ดับเพลิง
แล้วแก๊สกัญชามีนะน่ะ
อ่า
เออเนาะ ไปลูกกูมึงทำพาเลนนี้ด้วย
เชฟเขาชื่อว่าเชฟหนึ่งแห่งแดนหม่ำเหรียญทองนะครับผม
มึงทำพาเลนนี้ด้วยกูทำพาตื่นตื่นตื่นแน่นอน
ฉายาเขาคือหยองชันยอง คงจะรู้นะว่าได้มาจากอะไร
อย่ามาถามฉายาใหม่นะ
ว้าว
อ่ามึงเอ้ยกระทะหน่อยกระทะหน่อยกระทะหน่อย
โอ้รู้อย่างนี้เปลี่ยนกระทะก่อน
เฮียเฮียเครื่องนึงได้กินเครื่องนึงเหรอ
ดูครับเพื่อนๆ ในกระทะครึ่งหนึ่งนะ ที่อยู่ข้างล่างอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม
มากูเข้าอยู่ไป
ได้อยู่ได้อยู่
Okay.
กระทะมันน้อย
มีไลฟ์สดเลยทีเดียว หน้าตาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม อีกครึ่งหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ
โอ้เมื่อกี้สวยกว่าอีก
เออพี่จับห้อยอย่างเท่เลยอ่ะ
จับขึ้นไปอยู่ได้ตั้งนานเมื่อกี้นี่